คนละเล็กคนละน้อยก็ร่วมไปที่เราสามารถ
ชา ธัมมาบูชา สังฆบูชา หังวันทา มิสัพพโส พุทธ ธัมมา สังฆ ปูเชมิ
น้อมกำลังจักรพรรดิ
มีแจกทุกอย่างขนมนมเนยและผัก
โรงทานอยู่ด้านหน้านะคะถ้าใครมายังไม่ได้ทานอะไรก็โรงทานอยู่ด้านหน้าห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะแล้ววันนี้พวกเราเป็นผู้ที่โชคดีเราจะมาร่วมกันบำเพ็ญบุญฝากกระแสบุญเที่ยว เรา ดังนั้นวันนี้ อย่างที่คอนเซ็ปต์งานของเราก็สวดมนต์เพิ่มกำลังแผ่นดินวันนี้พวกเราฟันเฟืองเล็กๆเนี่ยเล่มเทียนคนละเล่มของเราเนี่ยถ้าใจเราสบายเนี่ยมันจะเป็นอานิสงส์แสงสว่างที่ไม่มีประมาณจะสะเทือนโลกธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะขอสตาฟเข้าประจำพื้นที่นะคะของตัวเองที่ได้รับผิดชอบ
สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมาบูชาสังฆ บูชา อาคิทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต ยา มานีโนภะ สิโมนะ พุทธ บูชาธรรม บาหังวันทามิทาตุโย บา หังวสุธัมมัง พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ อาตัมมาสังฆาปูเชมิ
สักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเป็นจักรพรรดิเสร็จแล้ว ตอนที่เป็นพระเวสสันดรนี่ผ่านเป็นจักรพรรดิหรือยังครับในยุค
พระเวสสันดรยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นจักรพรรดิ
พระเวสสันดร ทานมัยศีลมัยภาวนามัย
เราจะตายแล้วเกิดเลยก็ได้ เราจะไปพรหมก็ได้หรือเราจะไม่เกิดก็ได้ มันอยู่ที่กำลังบุญ ถ้าไปนู่นไปนี่ได้ไหม ท่านบอกอย่าไป พุทธศาสตร์มันมีซับซ้อนท่านบอก อย่าไปทำเรื่องง่ายๆให้มันมาก มากเรื่อง ตามเจดีย์ อยู่ตามพุทธรูป อยู่ตาม สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาทั้งหมด จะเป็นรูปเทวดารูปพรหม หรือจะเป็นรูปพุทธะ หรือจะเป็นรูปจักรพรรดิ ถ้ามนุษย์เมืองไทยเนี่ยสวดมนต์จะเป็นบทไหนก็ตามไตรสรณคมเนี่ย มันจะไปตามรูปลักษณ์นั้น แล้วมันจะแผ่ไปให้วิญญาณที่ตกค้างแถวนั้น นี่คือกำลังแผ่นดินครับ ตามเจ้าพ่อหลักเมืองพระเสื้อเมืองอะไรประมาณนั้น
ที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่เหมือนประเทศอื่นเพราะว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่
มี ไม่ถึงกับเลวไม่ถึงกับ ล้างไม่ถึงกับอะไร คือโลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อมอยู่แล้วล่ะครับมันมี1 ใน 20อธิษฐานบารมีนะ สวด พุทธัง ชี
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เท่ากัน คือเกิดแล้วก็ตายเท่ากัน